สวัสดียามเช้าเจ้า รายงานตัวลาเรียบร้อยสำหรับวันนี้วันการคุณผู้ฟังเจ้าเสาร์สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าเจ็ดโมงเกิงมาละเรียบร้อยจะมาฮอดมาเติงมาถึงแหมแล้วเนาะวันนี้กับรายการข่าวของเฮาเจ้าสนับสนุนหลักโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขอบพระคุณสำหรับผู้อำนวยการสถานีนะเจ้าร่วมลิงก์สัญญากันในวันนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนเจ้า test test เสียง <laughs> บ่ได้อู้มาสูดคืนเนี่ยเนาะนะคุณผู้ฟังจะมาจ่อหมออู้นี่ก็จะมีหมึงหมังมึงหมังสักเล็กสักน้อยเนี่ยนะเจ้าเอาละแน่นอนเจ้ามีสปาเรื่องราวข่าวสารเนาะและก็สองช่องทางสำหรับการติดตามรับชมรับฟังในวันนี้นะเจ้าช่องทางแรกก็คือหน้าปัดวิทยุที่ผู้อำนวยการสถานีได้ร่วมลิงก์สัญญากันวันนี้แห่งหนึ่งช่องทางคือช่องทางการไลฟ์นะเจ้าช่องทางไลฟ์ถ้าเกิดว่าเสียงชัดเจนบอกพี่จุ้งมากันนะเจ้าอาจจะส่งข้อความตักเอิญมาโอ้มาแล้วรอประเดี๋ยวนี้ขอบคุณเจ้าพี่เชาเอื้องมาละเช็คสัญญาณนะเจ้าถ้าพี่เชาเอื้องสวัสดีเจ้าพี่จุ้งแล้วก็ติดตามเขาฟังแสดงว่าเสียงปลอดภัยถ้าบ่ได้เสียงบะหมี่พี่จุ้งบอกว่าเอ่อเปิดอันวิทยุเหียตัวแล้วก็พอไลฟ์เหียตัว <laughs> แม่เป็นเจ้าเป็นนายถ้าใครไอ้ประสบโชคกันตัวนะเจ้าจากจอมตองตัวตึงหมู่สองบ้านหลวงขอบคุณเจ้าส่วนตังห้องข่าวชมรมเลยวันนี้คึกคักกันเจ้าจี้ตีตากันเลย เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมมาแล้วนะเจ้า แปดสิบเก้าจุดศูนย์ ได้หลวงเจียงดาวรายงานตัวละพร้อมกันกับอินโฟกราฟิกงามๆกันเลยนะเจ้าวิทยุคนทั้งตีนอำเภอฮอดคลื่นแห่งความสุขความสบายใจ แปดสิบเก้าจุดสองห้า ก็มาแล้วตัวเหมือนกันขอบคุณที่อยู่เป็นคู่เป็นกิมกันนะเจ้าและยังจะมี พี เค Radio อำเภอพานจังหวัดเชียงรายตะวันนี่อินเทอร์เน็ตสวนเวอร์เจ้าที่ทางอำเภอพานแจ้งเอิญข้อมูลจงจามมาว่าโหปากันมาได้ฟังนะเจ้าเพราะว่าอย่างที่บอกกล่าวกันไปพายุฤดูร้อนในหลากหลายพื้นที่เนาะเพราะฉะนั้นเส้นสายอินเทอร์เน็ตต่างๆก็จะอาจหวั่นหวั่นเบิ่งกันได้นะเจ้าอ่าและยังมาหมดบะเสียงเพียงแต่อีเตื้อนะเจ้าทักทายตักเอิญอ่าป้าอ้อยส้มกันตัวแน่เนี่ยวันนี้ส่งข้อมูลพิเศษนะเจ้าเกี่ยวกับมาตรการของสำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่มาตัวเนาะกรณีที่เอ่อเราจะมีพวกเราว่าอย่างเจ้าจะมีการเลือกตั้งนะเจ้าสำหรับ ผู้แทนของท้องถิ่นเนาะในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเดือนหน้าอ่ะติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะเจ้าขอบคุณเจ้าโอ้พี่ชะเอื้องบอกว่าเสียงบอกค่อยถอกตัวใดเนอะพี่จุ้งเลยนะเอาละเจ้าเดี๋ยวเราจะแก้ไขกันต่อเนื่องต่อไปแต่ยังพอได้ยินอยู่เนาะเจ้าเนาะแต่มันอาจจะบัดดังกันหรืออาจจะบัดเคลียร์เอกกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้แก้ไขกันต่อไปขอบคุณพี่ชะเอื้องมากๆกันเลยนะเจ้ามาในระหว่างนี้สภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนสำหรับโดยทั่วไปภาพรวมของประเทศกันก่อนเลยจั่วหัวเอาไว้ว่า อากาศวันนี้ทั่วไทยอากาศร้อนกรุงเทพฝน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงไปหน้าเจ้าประเทศไทยก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปฮ้อนจัดเป็นบางพื้นที่ในภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะเจ้าฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแห้งระมัดระวังและก็ใส่ใจรักษาสุขภาพกันตัวนะเจ้านี่คือเรื่องราวที่บอกกล่าวกันมาก้อมๆบรรนักบรรณาเท่าใดแต่ป้าเจ็บไปยังหัวใจคุณผู้ฟังเจ้าเพราะเพิ่นบอกว่าฮ้อนของแต่ เจาะลึกเฉพาะภาคเหนือแหมน้ำแล้วเปิ้นบอกว่า อากาศฮ้อนถึงฮ้อนจัดแต่เอี้ยคนว่าฟังเจ้า <laughs> โฮเราจะต้องผจญภัยอะไรอย่างกันแหมนักหนาปาป้านนี่เนาะลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลมห้าถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเจ้าทีนี้หลังจากซับเจ็ตคืออ่าติดหน้านะเจ้าจันทร์การพุธหน้าเนี่ยเนอะจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะเจ้าลมแห้งแล้วก็บะเห็บตกเป็นซัมตี้เนาะลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลมสิบถึงสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้าสองถึงแปดองศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุดนี้ทอทอทอสามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสเจ้าขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยเนาะวันนี้ปาไปที่พิกัดสภาพเดี๋ยวกันเนอะนะ อู้จากกันเมื่อช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวก่อนเนอะวันนี้วันอย่างวันนี้วันการเนาะคุณผู้ฟังเจ้านะเมื่อช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มีการอู้จากันนักหนาประปั้นเกี่ยวกับคนหายนะเจ้าบุกจี้ชิงทรัพย์พนักงานแบงค์คืบหน้าล่าสุดเจ้าที่ตำรวจหูเบาะแสกันแล้วเรียบร้อยนะเจ้าจงเล่าให้แม่ฟังแล้วแม่ก็แล้วแม่ก็บอกว่าโห มาแถวบ้านเฮาแล้วกันนี่นะก็จะได้ยินข่าวปล้นแบงก์กาปล้นฮ้านทองกาก็จะอยู่ตั้งในจังหวัดอื่นให้เป็นส่วนใหญ่นะเจ้าความคืบหน้ากรณีเหตุคนหายใช้อาวุธมีดบุกจี้ชิงทรัพย์พนักงานในธนาคารหนึ่งบริเวณถนนเจริญเมืองตำบลต้าสลามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าคนหายเป็นป้อใจใส่เสื้อฮู้ดแขนยาวเสื้อฮู้ดก็คือเสื้อที่มันมีหมวกตัวเจ้าแล้วก็ ใส่หน้ากากอนามัยติดหน้าติดตาบังคับข่มขู่พนักงานส่งสตางค์ให้ สี่หมื่นสองพัน บาทหลังจากได้สตางค์แล้วคนหายคนให้ก็หลบแหลบออกธนาคารไปเลยนะเจ้าแล้วก็มุ่งหน้าไปตังซอยตั้งตรงข้ามธนาคารและหูตอนมาว่ามีการฮ้องรถขึ้นไปขับขี่ไปตังอำเภอสันกำแพงเนาะทีนี้เปิ้นก็มีการแกะหอยเส้นทางหลบหนีของคนร้ายนะจ๊ะแล้วก็กวดสอบนะจ๊ะภาพจากกล้องวงจรปิดกันตัวเนาะตรงในธนาคารตรงเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะจ๊ะและเปิ้นก็เก็บหอยนิ้วมือเก็บหลักฐานแวดตะลุ่มที่มีนะจ๊ะคนร้ายตัวน้อยๆคนว่าฟังเจ้าเปิ้นว่าอันเนี่ยเนาะอ่าในการนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่กวดสอบอย่างทันท่วงทีในที่สุดคนว่าฟังเจ้าก็สามารถรวบโจรบุกปล้นธนาคารแยกหนองประทีปได้ขณะที่เกียมหลบหนีไปในพื้นที่จังหวัดเจียงไฮ้อ้าวละสตางค์สี่หมื่นสองพันห้องรถสี่ล้อแดงหลบหนีไปตังอำเภอสันกำแพงเจ้าที่ก็เลยติดตามทำตัวแล้วเจ้าจนกระทั่งหูเบาะแสระบุตัวคนร้ายในช่วงแมลงวันหันเลยเนาะตอนหกโมงแลงมีรายงานแจ้งว่าต่างเจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตามเส้นทางหลบหนีของคนร้ายจนหูว่าอ๋อ อยู่ตำบลนี้โลนี่คนหายได้ใช้โทรศัพท์มือถือเจ้าสแกนจ่ายสตางค์ค่าโดยสารให้กับคนขับเนาะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยสืบสวนเบาะแสของคนร้ายรายนี้เออ เป็นหลักฐานคุณผู้ฟังเจ้าเพราะว่าเวลาสแกนจ่ายแต่ละแรกมันก็จะโชว์ชื่อบัญชีมันก็สืบหูข้อมูลก็อันปัญญางยังทันท่วงทีป้าใจคนนี้เนี่ย เต้าติปะเนี่ยนะจ๊ะเป็นรูปพรรณสันฐานเหมือนเออเหมือนคนไฮตี้เขาได้หันในกล้องวงจรปิดเลยจ้ะจากนั้นก็ขี่รถเครื่องมุ่งหน้าไปตามถนนสายเชียงใหม่เชียงรายเจ้าหน้าที่ก็ติดตามทำตัวคนร้ายรายนี้บริเวณศาลาหิมตางดอยนางแก้วเจ้านะไก่ดอยสะเก็ดไปก็ได้ฟังเจ้าฟิวเลยอ่ะทำการเข้าควบคุมตัวนายคนนี้เป็นคนน่านเจ้าและเตรียมจะหนีไปยังจังหวัดเชียงรายได้ใจสตางค์ซื้อรถเครื่องเลยเพราะว่าได้สตางค์มา สี่หมื่นสองพัน นะเจ้าเงินสดๆเลยนะคุณผู้ฟังแล้วก็เอาไปซื้อรถเครื่องเป็นยานพาหนะในการหลบหนีได้ก็ตามเจ้าที่ตำรวจเปิ้ลก็ได้ควบคุมตัวคนหายเอาไว้แล้วจากรูปข่าวที่เปิ้ลมีมาเฮือเนี่ยนะเจ้าหน้าศาลาหิมตางคนหายมีเอาสตางค์ที่เหลือเจ้าซุกไว้ในเกิบอีกคุณผู้ฟังเจ้าโอ้แต่ หลายสิ่งอย่าง อย่าเล่นกับระบบ ประโยคนี้กำลังดังเจ้าเจ้าหน้าที่ของเราสุดยอดกันเลยเนาะอ่ะ แฮมหนึ่งรวบเจ้ารวบตัวคนจีนลักละอ่อนสี่คนโอ้ยคุณผู้ฟังไปกระทำอนาจารตอนนี้เปิ้นแจ้งข้อหานักพรากผู้เยาว์กันแล้วนะเจ้าแต่วันนี้ ผู้กำกับสภ.ปายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนพันตำรวจเอกภาสวินแก้วตายเปิดเผยถึงกรณีที่ละอ่อนหายแซไปล่าสุดตอนสี่ทุ่มค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเนาะทางด้านเจ้าหน้าที่นะเจ้า สถานีตำรวจภูธรและก็หน่วยกู้ภัยสามารถควบคุมตัวบุคคลต้องสงสัยลักละอ่อนสี่คนได้แล้วในพื้นที่ตำบลเวียงใต้อำเภอปายนะเจ้าเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์ก่อนแล้วก็อยู่ในระหว่างการขยายผลสอบสวนปากคำสอบปากคำผู้ต้องหานะเจ้าแล้วก็ตรวจสอบประวัติคดีอาชญากรรมว่าเคยก่อเหตุมาก่อนหน้านี้ก่อนนี่เนาะมีผู้ปกครองละอ่อนบริเวณบ้านใหม่สหพันธ์หมู่เจ็ดตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่ามีลูกหลานคนในหมู่บ้านหายไปสี่คน แม่หญิงอายุเก้าขวบอยู่หมู่เจ็ดเนาะ แม่หญิงอายุเจ็ดขวบอยู่หมู่เจ็ดเหมือนกันเจ้าแม่หญิงอายุเจ็ดขวบเอออยู่บ้านเดียวกันหมดเลยคุณผู้ฟังเจ้ามีเก้าขวบคนเจ็ดขวบสองคนสิบเอ็ดคนหนึ่งนะบอกว่าอันจะไปเล่นน้ำตกหมอแปงแต่ต่อมาเนี่ยลูกยังแบบปิกมากำเตื้อนี่นะเนาะในการนี้ก็เลยมีการสืบหูและนะ ติดตามเส้นทางการขับรถขับลาแล้วก็พอไปถึงกล้องวงจรปิดเนี่ยนะเจ้าเออรวบตัวได้อย่างทันท่วงทีลูกหลานตันเต้าปิกมาอยู่ในอ้อมอกของพ่อของแม่กันแล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้เนี่ยรายละเอียดข่าวเนี่ยนะเจ้าเปิ้นจะไปกวดเช็คกวดสอบกันแหมกำนึงว่าอ่าละเด็กละอ่อนนะเจ้าอืมมี ลักษณะอาการบาดเจ็บบางสิ่งอย่างบางพื้นที่ในร่างกายตอนนี้เปิ้ลก็เลยจะทำการตรวจสอบกันให้ยกแหมรอบนึงนะเจ้าว่าจะอย่างไรกันแน่เนี่ยเนาะโอ้ยช่วงนี้ปิดเทอมนะเจ้าลูกหลานตันเต้าจะไปที่ไหนตังใดก็ขอให้พอกอยเปิ้ลดีๆตัวกันแล้วกันเจ้าเจ็ดโมงกับแฮมสี่สิบสามนาทีไปยังเรื่องราวของการลงพื้นที่เจ้าเฝ้าระวังสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมจากสถานการณ์สารหนูนะเจ้าปนเปื้อนในแม่น้ำกกเนาะอุตส่าห์กันมาได้กว่า เป็นติดแล้วนะเจ้าสำหรับเรื่องนี้ล่าสุดรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขดรนายแพทย์พงศธรพอกเพิ่มดีเจ้าพร้อมกันกับแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยเนาะและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะเจ้าลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคครัวเรือนน้ำผิวดินและก็ตัวอย่างปัสสาวะของกลุ่มเปราะบางและก็กลุ่มเสี่ยงเพื่อจะได้เฝ้าระวังในการกวดสารหนูนะเจ้าที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไปฮับสัมผัสเนาะในแม่น้ำกกแล้วก็มีกลุ่มเปราะบางและก็กลุ่มเสี่ยงที่อาจจะได้รับผลกระทบดังกล่าวเปิ้นก็ประสานความร่วมมือที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่หนึ่งสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่อายแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยร่วมดำเนินการ ความปลอดภัยด้านสุขภาพและก็อนามัยสิ่งแวดล้อมในพื้นที่สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันตัวนะเจ้าอ้าวต้องขอบคุณทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ ลงพื้นที่ไปเกาะติดสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกันตัวเนี่ยนะเจ้า มาถึงเรื่องของการส่งออกข้าวกันพ้องเจ้า จุ่งแบบแม่นในเรื่องของตัวเลขแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจเท่าใดแต่ว่าที่เป็นข่าวมานี่ก็คือเกาะวันเกรงว่าเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาเนี่ยนะเจ้าจะถูกเอารัดเอาเปรียบก่อจ้าหรือว่าส่งออกลดน้อยลงกาแล้วก็เอ้ยราคาข้าวมันจะเพิ่มสูงขึ้นก่อนนี่นะเนาะอ่าหลังจากที่มีการส่งออกเนี่ยมันลดไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าสำหรับตะวันนี้นายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยจากนายชูเกียรติโอภาสวงศ์ได้บอกกล่าวถึงสถานการณ์การส่งออกข้าวในช่วงไตรมาสแรกนะเจ้าช่วงอ่า สี่เดือนแรกเนาะมกราคมกุมภามีนาเมษานะจ๊ะของปีนี้เปิ้นบอกว่ามีปริมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านตันข้าวสารคือลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมานะจ๊ะแต่ทีนี้ ประเทศที่นำเข้าหลักๆอย่างประเทศฟิลิปปินส์อย่างใดเหี่ยก็ซื้อข้าวไทยอยู่ดีเนี่ยนะจ๊ะเปิ้นนำเข้าถึงสี่ล้านกว่าตันแต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเหลือแค่หนึ่งล้านตันเท่านั้นคือหายไปกว่านักหนาปะป้านกันของแต่เนาะทีนี้ตังไทยก็จะต้องแข่งกันกับอินเดียแล้วก็เวียดนามซึ่งข้าวตังปุ้นน่ะมีราคาต่ำกว่าของไทยกันตัวเฉพาะราคาข้าวอินเดียนี่ถูกกว่า สี่สิบเหรียญสหรัฐต่อตันกันตัวหลายประเทศก็เลยสนใจว่าไปซื้อจากที่ถูกกว่าบ่อย่าเออนะเจ้าแล้วก็ถ้าเทียบกันกับคุณภาพเนาะบอกว่าจะเป็นแอฟริกามาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็อาจจะมีทางเลือกกันแหมก็ได้นะเจ้าในการนี้เนี่ย สำหรับปัจจัยที่จะต้องพอกันต่อเนื่องจากนี้ก็คือสถานการณ์นโยบายที่ปรับขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เงื่อนไขที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศทีนี้ตลาดจีนนะเจ้าหลังจากราคาข้าวไทยลดลงเฉลี่ยอยู่ที่ตันละสี่ร้อยเหรียญสหรัฐเนาะเทียบกับจีนอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญสหรัฐก็เลยยิ่งให้จีนจะนำเข้านักขึ้นทดแทนข้าวที่ลดลงเอออาจจะต้องแบบง่ายไปขายใน ส่วนของผู้ประกอบการใหม่ก่อนอย่างใดก่อนเนาะอาจจะมีการแข่งขันทางด้านราคากันต่อไปอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งกำลังใจให้กันกับคู่ภาคส่วนและที่สำคัญคือส่งกำลังใจให้กันกับบรรดาเจ้านาเกษตรกรไทยกันแล้วกันนะเจ้าก่อนที่จะไปยังข่าวกันแฮมยกแฮมทันเลินเนาะเดี๋ยวเนอ เดี๋ยวจุ้งปาไปต่างประเทศสักหน่อยก่อนที่จะปาไปนะเจ้าต่าง เทศบาลเมืองดอนแก้วจังหวัดเชียงใหม่มีการเร่งจัดสรรหาวัสดุชั่วคราวซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเบื้องต้นหลังจากที่ พายุ วาตภัยนะเจ้าถล่มลงในพิกัดพื้นที่แม่ริมนะที่ดอนแก้วนะเจ้าซึ่งทางเทศบาลเมืองดอนแก้วก็เร่งดำเนินการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนสำรวจความเสียหายหลังจากเกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนถล่มนะเจ้าเมื่อวันศุกร์วันเสาร์แล้วเนี่ยเนาะส่งผลทำให้บ้านเฮือนพ่อแม่พี่น้องบางส่วนได้รับความเสียหายตอนนี้ก็ได้ประสานกันกับการช่วยเหลือแล้วก็การสำรวจบ้านใดร้อนปิวไปที่ไหนตั้งใดพ่องต้นไม้ก้นตั้งใดพ่องนะเจ้าก็เลยจะช่วยกันแบบนักหนาป่าป้านกันไปเนาะอ่ะและมาส่งท้ายข่าวทะเล่นแรกนะเจ้าที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะเจ้าประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกสิ้นพระชนม์แล้วนะเจ้าสำนักวาติกันเปิ้นก็มีการออกแถลงการณ์นะเจ้าสำหรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกสิ้นพระชนม์นะตามเวลาของนครวาติกันพระชนมายุแปดสิบแปดพรรษานี่ก็ถือเป็นแถลงการณ์ที่ยังคงมีความเศร้าโศกมาสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็คริสตศาสนิกชนทั่วโลกที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าพระองค์มีพระพลานามัยดีขึ้นละหลังจากที่พระองค์ประชวรกันไปเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ฟังหลังจากที่รับการรักษาแล้วนะเจ้าออกมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าในที่สุดนะเจ้าสามารถจะอ่าเฮพระองค์ท่านได้อยู่กับเราได้ต่อเนื่องต่อไปเนาะอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกันกับเรื่องราวของ พระสันตะปาปาที่สิ้นพระชนม์กันไปกันตัวนะเจ้าอ้าวก็เหมือนลักษณะถ้าพระสันตะปาปาก็จะเหมือน ถ้าเทียบตำแหน่งเนาะ จงว่าน่าจะเหมือนประมาณแบบต่างพระสังฆราชของต่างพุทธศาสนิกชนนี่แหละจ้ะอ่านี่ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียนะเจ้าเอาล่ะเข้าสู่ในช่วงข่าวแหม ยกแหมรอบหนึ่งกับ สกู๊ปพิเศษที่สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์วันนี้ไปฟังกอยเจ้าว่าเป็นเรื่องอะไรอย่างเน้อ
วันนี้เสนอตอนใช้แอปพลิเคชันธนาคารอย่างปลอดภัย โอนง่าย โอนไว ใช้ไวกว่าเดิม เพิ่มเติมไว้เก๋ารู้ทันโลก เมื่อการใช้ชีวิตทุกอย่างเชื่อมต่อกันผ่านมือถือ การใช้แอปพลิเคชันธนาคาร เป็นวิธีที่สะดวกสบายและรวดเร็วในการทำธุรกรรมทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน ชำระค่าบริการหรือเช็คยอดเงิน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงจากมิจฉาชีพ ที่อาจจะพยายามขโมยข้อมูลหรือเงินของเรา ดังนั้นการใช้แอปธนาคารอย่างปลอดภัย จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เริ่มต้นที่ดาวน์โหลดแอปธนาคารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เลือกแอปจากร้านแอปที่ปลอดภัย ควรดาวน์โหลดแอปธนาคารจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่น Google Play Store สำหรับ Android หรือ Apple App Store สำหรับ iPhone เท่านั้น โดยการตรวจสอบว่าแอปนั้นเป็นของธนาคารที่เราคุ้นเคยจริง ๆ ตรวจสอบผู้พัฒนาแอป เมื่อดาวน์โหลดแอปธนาคาร ควรดูชื่อผู้พัฒนาของแอปให้แน่ใจว่าเป็นธนาคารจริง ๆ ที่เราใช้บริการอยู่ ไม่ใช่แอปปลอมที่มาจากแหล่งไม่รู้จัก
แม่ไปจุ่มโคตรเจ๋ง
สองตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัย
เขาเปิดอันนั้นก่อน
ไม่ใช้รหัสผ่านที่ยากต่อการเดา
ผมใส่ให้แน่
ตั้งรหัสผ่านที่มีตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัย
พี่ยังโง่ไปเลยฮะว่าเสียงมันถ้า เสียงพอจะทะลุลำโพง
ไม่ควรแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง
ถ้าจะโทรศัพท์ตัวเก่าลุเนาะ
ควร ชื่อ
ก็โทรศัพท์
ได้ ไม่เปิดเผยรหัสผ่าน ห้ามบอกใครเกี่ยวกับรหัสผ่านหรือ
ไม่ควรเข้ารีวิวนะมัน
พินของคุณ แม้กระทั่ง
นั่นนะว่ะ
คนในครอบครัวเพราะมิจฉาชีพอาจแอบอ้างในลักษณะต่างๆสาม
เดี๋ยวครับพี่จุ้ง
ใช้ระบบยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน
เอาเนี่ยพี่จุ้ง
เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนสองขั้นตอน
ก็เตือนนี้ถ้าเกมเกมมันจะตึดนี่เนาะพอตึดนี่ปั๊บมืออย่าเปิดไฟนี่สองหน่วยแม่นแล่นเออ
แนะนำให้เปิดใช้ฟังก์ชันนี้ในแอปธนาคารเพื่อเพิ่มความ
อันนี้มันต้องก็ได้
อันนี้มันบังไฟนะปีว่าเนาะ
ปลอดภัย การยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนจะต้องใช้ทั้งรหัสผ่านและรหัส
ตะกี้แน่พี่จุ้งเดี๋ยว
โอ ที
<laughs>
อันนี้ได้แล้ว
พี ที่ส่งมาทาง เอส
ไฟจะ
เอ็ม เอส หรือแอปพลิเคชันอีกตัว
เป็นย่างเป็นย่าง
หาประมาณเจ็ดนาทีสองตาย
การ บัญชี
เออสุดยอดครับพี่จุ้ง
โดยไม่ได้รับอนุญาต หากมีการยืนยันตัวตนสองขั้นตอนจะทำให้การเข้าถึงบัญชีธนาคารของคุณยาก
เพราะข่าวหลังจากที่ผมเปิดตาละพี่จุ้งรัวแล้ว
มันจะเป็นตังอื่นตังไก่แล้วมันจะเป็นสปคสามเป็นสำนักกรมประชาสัมพันธ์นะ
ขึ้น และ รู้รหัสผ่าน สี่ ระมัดระวังการใช้งาน Wi-Fi สาธารณะ
เชียงใหม่นิวบอกให้มีนักก็ได้ละ
หลีกเลี่ยงการใช้งาน Wi-Fi สาธารณะ การทำธุรกรรมทางการเงินผ่าน Wi-Fi สาธารณะอาจไม่ปลอดภัย เพราะข้อมูลของเราอาจถูกดักจับได้ง่าย ควรใช้อินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายมือถือส่วนตัวหรือใช้
จุ้งเป็น Wi-Fi อย่างเก่าอยู่นะ
Wi-Fi ที่ปลอดภัยในบ้านเท่านั้น
บอบอมันเป็นแฮมตอนหนึ่งมั้ง
ตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
แต่มันมี Wi-Fi ตัวเนาะ
แม่นแม่น
ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยก่อนทำธุรกรรมทางการเงิน
เหมือนแบบถ้าจะใจแอปธนาคารอะถ้าห้ามใจ Wi-Fi อะ
ห้า ตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินอีกครั้ง
เอไอ generate คือกะข้อความอะมันก็สุนกันไปมาไปมา
ตรวจสอบหมายเลขบัญชีและชื่อผู้รับก่อนทำการโอนเงินผ่านแอป
สุดแน่สุดแน่นะเนาะ
แม่น
ธนาคาร ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นหมายเลขบัญชีและชื่อผู้รับที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันการโอนเงินผิด หรือให้เงินแก่ผู้ที่ไม่ควรได้รับ ตรวจสอบยอดเงิน ตรวจสอบยอดเงินก่อนการโอนทุกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าโอนถูกต้องตามจำนวนที่ต้องการ หก ระมัดระวังการแจ้งเตือนและข้อความแปลกๆ อย่าหลงเชื่อข้อความหรืออีเมลที่ขอข้อมูลส่วนตัว อย่าคลิกลิงก์หรือให้ข้อมูลส่วนตัวในข้อความที่ส่งมาจากแหล่งที่ไม่รู้จักเช่น ลิงก์ที่บอกว่าคลิกที่นี่เพื่อยืนยันข้อมูล หรือคุณถูกรางวัล อย่าลืมโอนเงินเพื่อรับรางวัล เป็นต้น เนื่องจากอาจเป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพ ตรวจสอบแหล่งที่มาของการแจ้งเตือน หากได้รับการแจ้งเตือนจากแอปธนาคาร เกี่ยวกับการทำธุรกรรม หรือการขอข้อมูลส่วนตัว ให้ตรวจสอบแหล่งที่มาอย่างละเอียด และหากสงสัยให้โทรติดต่อธนาคารทันที เจ็ด อัปเดตแอปธนาคารให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด อัปเดตแอปธนาคาร การอัปเดตแอปธนาคารเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด จะช่วยให้ระบบรักษาความปลอดภัย ได้รับการปรับปรุง และสามารถป้องกันภัยคุกคามใหม่ๆได้ เปิดใช้งานการแจ้งเตือนอัปเดต ควรตั้งค่าให้แอปธนาคารอัปเดตอัตโนมัติ หรือตรวจสอบการอัปเดตเป็นระยะ เพื่อป้องกันปัญหาด้านความปลอดภัย แปด หลีกเลี่ยงการใช้ฟังก์ชันจำรหัสผ่านบนมือถือ ไม่ใช้ฟังก์ชันการจำรหัสผ่าน ในบางกรณีแอปธนาคารอาจมีฟังก์ชันการจำรหัสผ่านหรือการลงชื่อเข้าใช้โดยอัตโนมัติ ซึ่งไม่ปลอดภัย หากอุปกรณ์มือถือของคุณหายหรือถูกขโมย ควรใช้วิธีการล็อกอินทุกครั้ง เพื่อป้องกันการเข้าถึงบัญชีธนาคาร การใช้แอปพลิเคชันธนาคารอย่างปลอดภัยไม่ยากเลย หากเราปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง เช่น การตั้งรหัสผ่านที่แข็งแรง การใช้ระบบยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน และการตรวจสอบข้อมูลทุกครั้งก่อนทำธุรกรรม นอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังการใช้ Wi-Fi สาธารณะ และการคลิกลิงก์หรือให้ข้อมูลส่วนตัวที่มาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เมื่อทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้ คุณก็สามารถโอนเงินหรือทำธุรกรรมออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่ สมาคมสื่อจามเทวีลำพูน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
เข้าสู่ในช่วง ห้า นาทีส่งท้ายนะเจ้าต้องขอบคุณสำหรับ สกู๊ปพิเศษกันตัวเนาะเอาละเจ้าไว้ปิ๊กมาถึงเรื่องราวที่เราจะร่ำลากันไปในห้องข่าวชมรมบะหมี่ข่าวฝากประกาศแจ้งเอิญเนาะถ้าบะหมี่ข่าวฝากประกาศแจ้งเอิญจงจะไปที่ ห้องข่าวของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกันแล้วนะเจ้า เปิ้นบอกกล่าวถึงโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนเจ้าเปิดรับสมัครนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม โอ ดอส Summer Camp นะเจ้าวันนี้ถึง สิบหก พฤษภาคมเพราะฉะนั้นไปแม่กอยพอตี้แอปพลิเคชันทางรัฐกันได้เลยนะเจ้าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศเปิดตัวโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญในการขยายโอกาสทางการศึกษาให้กันกับเยาวชนไทยทั่วประเทศโดยเชิญชวนละออนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าเทียบเท่าอายุบ่เกินสิบเก้าจากแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศและก็ห้าสิบเขตในกรุงเทพเข้าร่วมโครงการค่ายภาคฤดูร้อนแห่งโอกาสอันนี้จะได้เสริมสร้างทักษะและก็แรงบันดาลใจในการไปศึกษาต่อในต่างประเทศเรื่องราวของการศึกษานะเจ้าจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตเนาะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอายังก็จ้างเตอะเจ้าบอกว่าจะอายุเท่าใดบ่เฉพาะก็ว่าและเด็กละอ่อนเต้าอั้นที่จะต้องเฮียนบ่เลยนะเจ้าใหญ่ๆยังเฮาก็สามารถเฮียนหูได้เพราะว่าโลกบ่เดียวมันไปโวยไปไกลกันตัวนะเจ้าเฮาก็ก้อยๆเฮียนหูไปคุณผู้ฟังเจ้าการเฮียนหูหนึ่งเรื่องจะยังให้เฮาได้มีทัศนคติใหม่ๆแหมหนึ่งเรื่องต่อเนื่องต่อไปกันเหมือนกันเนาะขอแสดงความยินดีกันกับ เชียงใหม่เจ้าได้รับสามรางวัลบนเวทีเทศกาลระดับเอเชียพร้อมฮับธงเป็นเจ้าภาพของปีหน้ากันตัวนะเจ้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเข้าร่วมประชุมการสัมมนาประจำปีเนาะที่มีชื่อว่า สองพันยี่สิบห้า Pinnacle Awards and Asia Festival City Conference เมื่อ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ประเทศเกาหลีอันนี้จะแลกเปลี่ยนเฮียนหูเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการพัฒนางานเทศกาลและก็ความสำเร็จของงานเทศกาลในการผลักดันเกิดการยกระดับมาตรฐานของงานเทศกาลเกิดขึ้นนะจ๊ะอันนี้ก็จะส่งผลในเชิงบวกของเศรษฐกิจเปาะไปถึงการคาดการณ์แนวโน้มในงานเทศกาลต่างๆกันตัวอันนี้ก็ถือว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้รับรางวัลกันด้วยนะเจ้าบอกว่าจะเป็น รางวัลในสาขา Asia World Heritage City and Festival แล้วก็รางวัล Asia Pinnacle Award จากเทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่นะเจ้าและก็จะมีรางวัลอื่นๆแหมนักหนาประป้านอย่างเช่น Best Event Program แล้วก็ Best พี อาร์ and Marketing กันตัวนะเจ้าสุดยอดยกนิ้วกันไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นประเทศใดก็มีโอกาสได้รับรางวัลเหมือนกันนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เราสามารถที่จะทำอันปัญญาเพื่อจะได้เปิ้นฮ้องว่าอย่างเจ้าเป็นเหมือนใบประกาศสำคัญนะว่า มีความภาคภูมิใจสำหรับทีมงานที่ขับเคลื่อนงานกันตัวเนาะมาปิดมาในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เจ้ามีการสร้างสีสันในประเพณีปอยสางลองแบบพหุวัฒนธรรมอันนี้เมื่อวัน ติดที่ผ่านมาเจ้าที่หมู่บ้านแม่สงาหมู่สองตำบลหมอกจำแปอำเภอเมืองทางด้านปหลวงบ้านและก็ทางด้านเอ่อ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในหมู่บ้านนะเปิ้นนำกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่บอกว่าจะเป็นไทยใหญ่ปะโอนะเจ้ากะเหรี่ยงแดง ห่วมขบวนแห่โคลูก็คือแห่เครื่องไทยทานอันนี้เป็นงานประเพณีปอยสังลองแบบพหุวัฒนธรรมเป็นความงดงามทางวัฒนธรรมเจ้าสุดยอดกันไปเลยเนาะและมาส่งท้ายกันที่ ประชุมเตื้อที่สองสำหรับการจัดงานลานาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า นะเจ้าเชียงใหม่มีการจัดงานประชุมเมื่อตะวันวานนี้อ๋อกำลังจะเริ่มต้นกำลังจะเริ่มต้นนะเจ้า งานจะมีในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาและก็การประชุมในตัวนี้ก็จะต่อเนื่องจากเตื้อที่ผ่านมานะเจ้าเพื่อที่จะ ได้พุ่มพร้อมกันกับการเตรียมงานต่างๆแหมนักหนาป่าป่านสุดยอดเมื่อมีงานใหญ่ระดับประเทศกันจะอี้นะเจ้ามันก็จะส่งผลให้กู้อันปัญญาขับเคลื่อนไปได้ในหลากหลายภาคส่วนกันเลยเมื่อเอามาปอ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 กันนะเจ้าตัวเลขอะไรอย่างต่างๆมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นและนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กันกับต่างๆประเทศที่เปิ้นจะเข้ามาลงทุนในบ้านเฮากันตัวเนาะโอ้เวลาเสี่ยงเหลี่ยมแลดปะกันใหม่วันพุธเมื่อไงเจ็ดโมงครึ่งเหมือนเดิมนะเจ้าจันการหน้าเราจะมีการไลฟ์กันแหมนะเจ้าส่วนวันพุธวันฮือวันหนึ่งนะเจ้าเกาะติดกันได้ณสถานีวิทยุไกลบางขอบพระคุณเจ้าไว้งามๆสำหรับผู้อำนวยการสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้เนอะพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายและเกาะแม่ฮ่องสอนขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สำหรับการสนับสนุนหลักในวันนี้กันตัวส่วนของวันนี้นั้นนะเจ้าพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจากปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานปารายการร่ำลากันไปก่อนนะเจ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดขอสุมาอภัยกันตัวปิ๊กแล้วสวัสดีเจ้า